แฮม สาววัย15 ปีตอน2 EP ตอน EP 2ตามคำขอค่ะ แม่ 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 อะไรเหรอลูกอะไรเหรอลูก แม่ขอไปเรียนกันไปเลยลูกค่ะแย่ พา เจ้าหญิงตัวน้อยของแม่ก็น่ารักมาก เฮ้ย เงิน
พ่อ3,000
เป็นของพี่รุ่นพี่ค่ะ
ก็จะยุดย้ายวันอ่ะมาขาดตอน
รุ่นพี่ไปส่งหน่อยค่ะ โอเคเดี๋ยวน้องไปส่งพี่ก่อนนะ ค่ะ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ พี่ชื่อบาสครับ บาสพี่บาสใจดีที่สุดเลยพาไปส่งน้องดีนะ บาย ไปเถอะพี่บาสเร็วๆหน่อยสิ พี่บาสคะเดี๋ยวหนูขอไปขอคุณแม่ก่อนนะคะว่าหนูไปกับพี่บาส ได้เลย หนูจะไปขอคุณแม่ มันเป็นฉันแต่ คือว่าพี่บาสกับหนูตั้งแต่เด็กคือเล่นด้วยกันมากเลย แม่ อะไรเหรอลูก หนูไปกับพี่บาสนะคะ
เอาทำสามบาทเลย
ได้เลย นี่ นี่ นี่นม นี่ค่ะ นี่มงคลฉันไปก่อนนะไปเมียว เดินไปกันเลย
ที่ตายกูก็ได้ที่ขายไปก็แม่
พี่บาสคะมาแล้วค่ะ รุ่นน้อง เดี๋ยวหนูจะเล่าความทรงจำให้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะพี่ เล่าเลยน้องเล่าเลยเล่ามาเลยครับ คือหนู โอ๊ยเมื่อไหร่น้องจะมาเมื่อไหร่ แก้วฟ้าจะมาเนี่ยบาสนั่งรออยู่นี่ พี่บาสหนูมาแล้ว พี่บาสคะหนูมาแล้วค่ะ คือตอนเด็กก็จะเดินตามกันบ่อยๆ โอ้ยสนุกไหมล่ะ อันนี้เราอยู่อนุบาลด้วยกัน ใช่ด้วยนะบาสจริงดิ เอาไปกันเถอะพี่ปันจะเพิ่งคุยเรื่องเด็ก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 น้อยกัน อย่าเพิ่งคุยกันเรื่องเด็กน้อย อย่าเพิ่งคุยกันเรื่องเด็กน้อยใช่ไหมพี่ ครับเดี๋ยวพี่เลิกคุยกับน้องเอง แวะซื้ออะไรกินไหมไม่ค่ะไปเรียนเลยค่ะ ไปหาเงินเลยเหรอเนี่ย จอดมอไซค์ตรงนี้เลยเนาะ จอดตรงนี้แหละมอไซค์อ่ะ ไป ในรุ่นน้องก็ต้องเคารพพี่สิ ไปเร็วๆสิคะพี่ คือคบกันที่สุดเลยนะ อยากแต่งงานให้มันไวๆหน่อยค่ะพี่สาวพี่ชาย ทำไมค่ะ ไปกันเถอะใบฟูไปกันเถอะแก้วฟ้า ได้เลยค่ะบาส นั่นผอ.นี่นาหนูกลัวมากเลย เดี๋ยวพี่อุ้มเอง ตอนเด็กๆพี่ก็อุ้มหนูนะคะ มานี่แก้วฟ้าพี่อุ้มให้นะเดี๋ยวพี่อุ้มเอง โห อุ้มตั้งแต่เด็กเลยนะ อุ้มทั้งหนูตอนโตจะอุ้มหนูไหมคะพี่ ตอนโตจะอุ้มดีไหมคะพี่ชาย ตอนโตจะอุ้มดีไหมพี่ เอ้าก็ดีอยู่นะอุ้มเลย อุ้มมันมาตั้ง อุ้มซะมาตั้งแต่เด็กเลยนะ อุ้มมาตั้งแต่เด็กเลย โอเคอุ้มมาตั้งแต่เด็กดีเลยนะ <laughs> รุ่นพี่ เร็วๆหน่อยค่ะพี่ <laughs> เวลาที่เดินไปไหน ฉันแต่งตัวแบบฟิลๆ โอ้ยพี่รุ่นพี่อ่ะรุ่นหลังนี่นะ เฮ้ยรุ่นพี่ใจดีมาก ข้างบน
ว่าอาบน้ำนอนที่เดี๋ยว ไปโรงเรียน
อะไร
ของหาที่แบบนี้ที่ ใจพาไปดู
ไปเล่นพี่เร็วๆหน่อย
ตรงขาวหลานบุญไงมันมีของจะสอบอะไรอยู่เนี่ย เพราะว่าดูหลังไม่ได้ ทำไม ไหนจะสื่อมาฉันเสือสื่อไปไหน
พอตั้งแต่เด็กก็ใช่ฉันตลอดเลยนะในน้องสาวพี่ ตอนโตก็ตอนที่หนูโตขึ้นแม่คะตอนที่หนูอายุประมาณ15 ปีตอนหนูอายุตอนที่หนูอายุประมาณ
คอเซ็นเตอร์โทรมาเลยนะ
ตอนที่หนูอายุประมาณ
ได้รับของจากกรม
ตอนที่หนูอายุประมาณ14 ปีแม่ยังพาไปกินบุฟเฟ่กับ เค้กขนมวันเกิดอะไรนั่นแหละค่ะ จริงปะเนี่ย คือพี่อ่ะ แม่หนูกลับมาแล้วแม่ แม่ครับหนูกลับมาแล้ว ตอนเด็กๆแม่ยังพาหนูไปกินบุฟเฟ่เลย ใช่จริงเหรอ จริง พี่ไม่ได้ไปหรอกเพราะพี่โดนแม่ตีบ่อยๆอ้าวพี่บาส ปะปะปะวิ่งกลับบ้านกันเถอะพี่บาสพี่ชายกับพี่บาสกลับบ้านกันเถอะ โอเค นี่ไงบ้านเราเอง อ๋อ นี่แหละคือ ตั้งแต่เป็นเด็กนั่นนาหนูเป็นเด็กมาแล้วค่ะ วู้สมัครกินเบอร์ วอเอเอเอวอเอเอ